สวัสดีครับเพื่อนๆผมบิ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามา dance กันครับ ช่วงเย็นๆสบายๆผ่อนคลายกันครับ เพื่อให้สารอะดรีนาลีนหลั่ง มาเพื่อนๆ music มีคนมากมายที่การจะหยุดฉัน หากสิ่งที่เขาฝันมันคงไม่ได้ดังใจหวัง มือไม้พายถ้าไม่เท่าจะลาน้ำ คิดดูก็ดีคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะสู้แค่ไหนก็ไป ถึง ไม่มีคำว่าสู้ เพื่อได้ดังใจ เธอ แต่หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะ ฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป ที่กลายเปลี่ยนฉัน ได้ ไม่ใช่นะ ฉันฟูมฟายร้องไห้เธอมัน จะคิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะสู้ แค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสู้ ถ้าได้ดังใจเธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน ไป ร้อนเป็น ฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็น เป็นไปจะฝ่าไป ลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าไป แต่เธอนั้นจะกีดกันฉันไปเพียง ไม่มีวันยอมแพ้ คำว่าสู้ ไงก็ไป ถึงคำว่าสู้ถ้าได้ดังใจ เธอ สู้ ไหนก็ไป ถึง ไม่มีคำว่าสู้ ถ้าได้ดังใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็น ฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อน เป็นไฟ จะฝ่าไป เหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนแผ่น เป็นไฟ จะฝ่าไป เป็นไงครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่คือสายออกกำลังกายครับเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบาย